สี่คู่เน้นๆใส่หนักๆเทหน้าตักกันเนี่ยในค่ำคืนนี้นะครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถและเรานะครับจะไปนอนโรงแรมหรูเปิดพูลวิลล่าห้าดาวด้วยกันนะครับก็วันนี้ก็กลับไปแล้วนะครับก็จะกลับมาพร้อมความสดชื่นและเต็มเครื่องกันเนี่ยอย่างแน่นอนครับช่องทางนี้เองเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมานะครับถึงห้าวันด้วยกันเลยวันนี้นะครับใครรอติดตามแนวทางผมหน้าช่องหรือว่าในหมู่บ้านเองเนี่ยก็รอจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับคืนวันศุกร์จัดให้แบบจุกๆกันอย่างแน่นอนครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจมือคลิปเพิ่มรายการโปรดและก็คอมเมนต์นะครับมาพูดคุยกันได้เลยครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ในซอยหมู่บ้านผมอยู่แล้วนะครับสดชื่นไหมถามใจตัวเองดูแล้วกันครับอยู่ในบ้านผมเนี่ยสดชื่นและเต็มเครื่องกันเนี่ยขนาดไหนครับขอแค่หนึ่งคอมเมนต์ให้หน่อยละกันครับหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านไหนบ้างครับก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเพราะว่าหมู่บ้านผมเนี่ยมีทั้งหมดนะครับถึงสามสิบครอบครัวด้วยกันครับคู่แรกวันนี้นะครับเราไปที่ไทยลีกได้เลยครับ บี จี ปทุมนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยผมก็ดันน้องใหม่นะครับอย่างระยอง เอฟ ซี ครับ บี จี ล่าสุดบุกไปเยือนนะครับสุโขทัยเนี่ยชนะมาสามประตูต่อหนึ่งครับอีกฝ่ายชนะมา สามหนึ่ง อีกฝ่ายนะครับโดนอัดคาบ้านมาเนี่ย สามหนึ่ง นะครับโอ้โหโดนท่าเรือกดไป สามหนึ่ง เลยครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเรทแล้วก็กระแสวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆอย่างนะครับไหลให้เจ้าบ้านอย่าง บี จี ปทุมเองเนี่ยอยู่หน้าเดียวเลยครับ บี จี ปทุมเองเนี่ยวันนี้ก็นำทัพมาโดยนะครับอย่างเจริญศักดิ์นะครับเนี่ยแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาชนาทิพย์นะครับมิลวินโรดินเซนนะครับเป็นแกนหลักนะครับต้องบอกว่าชุดนี้เองเนี่ยนะครับของ บี จี ปทุมในการเล่นในบ้านเนี่ยผลิตสกอร์เนี่ยถือว่าสูงมากครับ บี จี ปทุมเองเนี่ยผลงานดีมากๆครับตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่แล้วนะครับวันนี้เองเนี่ยกระแสของ บี จี เองเนี่ยหลายๆสำนักนะครับไหลให้ บี จี อยู่หน้าเดียวได้เลยครับผมมองว่า บี จี วันนี้เล่นในบ้านครับเจอระยองเองเนี่ยไม่น่ายากสำหรับเท่าไหร่ครับผมมองว่าชนะได้อยู่แล้วครับไปลุ้นไม่สองนะครับที่เจ้าบ้านอย่าง บี จี ปทุมได้เลยครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยวันนี้เปิดสนามนัดแรกนะครับเจออย่างฟูลแลมนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยวันนี้เรทแล้วก็กระแสนะครับถือว่ามาแรงเนี่ยพอสมควรเหมือนกันนะครับวันนี้เองเนี่ยมัสราอูนะครับอาจจะลงประเดิมสนามนะครับนัดแรกด้วยนะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่าชุดนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ยังไม่ได้พร้อมมากสักร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับวันนี้เจอเกมนัดแรกด้วยครับถือว่าเจองานหินเนี่ยพอสมควรเหมือนกันนะครับมาเจออย่างฟูลแลมนะครับซึ่งคู่นี้เองเนี่ยถ้าย้อนกลับไปนะครับในปีที่แล้วเองเนี่ยแมนยูนะครับก็แพ้คาบ้านให้กับฟูลแลมไปด้วยนะครับหนึ่งประตูต่อสองเลยกระแสวันนี้ในการเปิดขึ้นมาเนี่ยผมถือว่ามันเนี่ยค่อนข้างที่แรงพอสมควรเหมือนกันนะครับถึงจะมีการปรับไหลลงนะครับให้แมนเชสเตอร์เองเนี่ยกดได้ครึ่งช่วงตัวควบหนึ่งก็ตามครับแต่ต้องบอกว่าคู่นี้ในการเจอกันมาเองเนี่ยผมมองว่าเวลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านที่ไรครับบนบนเนี่ยแม่งมีเห็นตลอดครับและกระแสวนบนวันนี้ก็ถือว่ามาค่อนข้างที่จะสมดุลมากๆเลยครับนะสามช่วงตัวและมีการกดได้นะครับสองช่วงตัวควบสามผมเชื่อเลยว่าคู่นี้เองเนี่ยถ้าจะเชียร์วันนี้ถ้าไปแมนยูเนี่ยผมว่าเหนื่อยแน่นอนครับนะลุ้นน่าจะเหนื่อยครับขอมองบนบนนะครับคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอฟูลแลมได้เลยครับผมมองว่าเปิดสนามนัดแรกวันนี้ครับคู่นี้สามประตูยังไงก็ถึงแน่นอนครับคู่นี้ให้มองบนบนได้เลยครับคู่ที่สามนะครับเป็นโควินที่นะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับก็ด้านน้องใหม่นะครับอย่างออกฟอร์ดนะครับโอ้โหคู่นี้เองเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เจอกันนะครับไม่ใช่งานง่ายเลยสำหรับโควินที่ในการเล่นในบ้านวันนี้ครับประเดิมสนามนัดแรกนะครับ ก็แพ้ไปแล้วนะครับส่วนออกฟอร์ดล่าสุดก็ชนะมานะครับสองประตูต่อศูนย์ด้วยวันนี้เองเนี่ยถ้ามองในเรื่องผลงานการเล่นหรือว่าคุณภาพของทีมหลายๆอย่างเองเนี่ยนะครับนะคุณภาพของทีมเนี่ยยกให้โคเวนทรีแต่ถ้าเป็นผลงานเนี่ยผมมองว่าออกฟอร์ดเองเนี่ยค่อนข้างดูดีกว่าครับคู่นี้ผมว่าโคเวนทรีเองเนี่ยวันนี้สามารถนะครับนะที่จะผลิตสกอร์ใส่ออกฟอร์ดเนี่ยได้เยอะเหมือนกันแต่มองว่าออกฟอร์ดวันนี้ก็กดใส่โคเวนทรีได้เยอะเหมือนกันครับโคเวนทรีปีที่แล้วเองเนี่ยผลงานต้นฤดูกาลเนี่ยมาดีมากครับแต่ดันไปแผ่วปลายครับวันนี้กระแสเองเนี่ยในการเปิดขึ้นมาเองเนี่ยผมมองว่าโคเวนทรีเองเนี่ยก็ถือว่าเปิดมาเนี่ยสมเหตุสมผลมากครับแต่ถ้าให้ผมเชียร์โคเวนทรีวันนี้ผมว่าเหนื่อยครับคู่นี้เองเนี่ยกระแสบนๆเองเนี่ยสมดุลมากและในการเปิดขึ้นมาและมีการปรับลงเล็กน้อยเองเนี่ยแม่งค่อนข้างดีเหลือเกินครับผมเชื่อวันนี้สามประตูสำหรับคู่นี้ไม่น่ายากครับคู่นี้ให้มองบนๆนะครับโคเวนทรีเจอออกฟอร์ดนะครับ สองจุดเจ็ดห้า ได้เลยครับส่วนคู่ที่สี่ครับให้มองนะครับคอนเนอร์ปอโต้ สองจุดห้า ได้เลยครับผมบอกเลยว่าปอโต้วันนี้เองเนี่ย เป็นหนึ่งทีมเลยครับที่ลงทุนคอนเนอร์เองเนี่ยได้กำไรสูงมากๆครับใครที่อยากเน้นๆหนักๆนะครับ มุมคอนเนอร์ สองจุดห้า ปอโต้เจอซันตาคาร่าครับรอรับซับได้เลยครับวันนี้นะครับเน้นๆหนักๆนะครับต่อมุมปอโต้ สองจุดห้า ได้เลยครับใครชอบนะครับก็ตามผมมาได้เลยครับก็จบกันไปเนาะสำหรับสี่คู่เน้นๆหนักๆนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆขัดให้โคตรดีเลยครับนะชอบก็จัดนะครับไม่ต้องประหยัดหรอกพี่ชายครับอยากรวยไม่ต้องทำงานขึ้นรถตามมาได้เลยครับคู่แรกครับ บี จี ปทุมนะครับ หนึ่งจุดห้า คู่ที่สองนะครับบนบนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอฟูลแลมนะครับ สองจุดเจ็ดห้า และคู่ที่สามเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นบนบนนะครับโควินที่